สวัสดีครับ เดี๋ยวนี้เราพาชมนะครับ การแข่งขันทักษะวิชาชีพระยะสั้นตัดผมครับกับ นะครับ เชิญเชิญเชิญได้เลยครับ ครับอีกหนึ่งการแข่งขันทักษะนะครับ ก็เป็นของแผนกวิชาช่างยนต์นะครับ เดี๋ยวท่าน เข้าไปชมได้เลยนะครับ ในการแข่งขันครั้งนี้นะครับ ของสถานศึกษานะครับ ต่อไปเป็นแผนกไฟฟ้านะครับ เป็นการแข่งขันทักษะนะครับ อีกชนิดหนึ่งก็คือ งานแอร์นะครับ งานแอร์นะครับ